Ladies and gentlemen, welcome back to the champion มวยไทยตัดเชือกเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ ห้า ของรายการนักชกไทย เจอกับนักชกจากประเทศกัมพูชา
Introducing first, fighting in the blue corner from Cambodia, he trained at Shaw, Ratanachai James, and his professional record, forty-one wins, eighteen losses, and two draw. Ladies and gentlemen, put your hand together and welcome Chan Na! Everybody, let's make some noise louder! Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner from Cambodia, he trained at Shaw, Ratanachai James. Ladies and gentlemen, let's hear for Chan Na!
And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Ratburi province. He's running at Sit Monchai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for มณเทียร ศิษย์มนชัย Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Ratburi province. He's ready at Sit Monchai Gym. Ladies and gentlemen, Montien Sit Monchai.
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่รองของรายการเดือดแน่นอนครับชื่อของเขาทั้งคู่นั้นการันตีเรื่องความมันครับกับพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับในมุมน้ำเงินครับนักชกจากประเทศกัมพูชาครับจันนาวันนี้เปิดศึกปะทะกับมนเทียนสิทธิ์มนชัยครับและคู่ถัดไปห้ามพลาดไปนันขาดครับเพชรทวี เจ เอ็ม ที เจ้าสมุทรมวยไทยครับขุนข้าวโอเวจีจากสงขลากับทางด้านพลเอกอขวัญเมืองครับจากศรีสะเกษ ไปรู้จักกับพวกเขาบนเวทีกันก่อนครับท่านจันนาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากกัมพูชาครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร สามฟอร์มหลังนั้นชนะสองแพ้เพียงหนึ่งครับ จากสังกัดค่ายมวยชอรัตนชัยครับที่จังหวัดระยอง ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับ มนเทียนสิทธิ์มนชัยครับชื่อจริงชื่อนายมนเทียนศรีวัง เพชรฆาตเมืองกาญครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางแพครับจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันวัย ยี่สิบสาม ปีที่ได้รับฉายาว่าเพชรฆาตเมืองกาญเพราะว่าค่ายมวยสิทธิ์มนชัยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของพลตำรวจตรีมนชัยศรีประเสริฐ ซึ่งก็ต้องแสดงความยินดีด้วยครับพี่น้อยครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแม่ถูกได้เลื่อน
ไปเป็นผู้บังคับการที่จังหวัดพังงาครับคุณเหลยจริงครับ
เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาครับแม่ก็แสดงความยินดีด้วยครับสำหรับหัวหน้าค่ายมวยสิทธิ์มนชัยพลตำรวจตรีมนชัยศรีประเสริฐครับเอาละครับ มาแล้วครับคู่นี้หลายๆคนบอกว่าจุดจบเนี่ยอาจจะไม่ครบสามยกก็เป็นได้ครับ
ที่แน่ๆคู่นี้อย่ากระพริบตาคุณเหลยจริงครับมีธุระที่ไหนนี่เรียกว่าเบรกไปก่อนครับชมคู่นี้ก่อน เป็นเกมที่เรียกว่าน่าลุ้นระทึกเหลือเกินครับเอาละครับมาแล้วครับฮุกซ้ายจากจันนา
ครับเล่นฐานล่างก่อนครับมนเทียน จันนาในประเภทมนุษย์ไม้ครับ แกร่งจริงๆไม่รู้ว่าในชีวิตเคยยิ้มให้ใครหรือเปล่าครับ <laughs> ใบหน้าแกเนี่ยเคร่งขรึมเหลือเกินครับนี่ครับเล่นไปก่อนครับด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ลงล่างครับ
สีหน้าท่าทางนี่ไม่ต้องไปเดาใจครับทายใจกันไม่ถูกครับจันนา จะเจ็บหรือไม่เจ็บนี่เดาไม่ได้ครับสีหน้าท่าทางแกราบเรียบครับหน้าเดียวครับคุณเจริง
อ่าครับศอกขวาครับแม่คือหมัดคือศอกของธนมนเทียนแล้วถีบด้วยซ้าย
ครับจันนาเดินเกมต่อครับมนเทียนถีบซ้ายเบรกเกมเข้ามาจันนาโดนโดนแล้วขึ้นบนครับ
รัวก่อนครับแล้วหวดด้วยขวาครับเจาะยางเข้าไปอะไรครับ จันนาพยายามจะขยับ
เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนการซ้ายขวาครับจันนา มนเทียนไล่แขนมาครับคล้องบนจันนาชิงเสียบซ้ายก่อน
ดูความแข็งแรงอะไรครับมนเทียนเสียบโต้เข้ามาคืนไปบ้างครับจันนาพยายามจะขวางหน้ายัดด้วยซ้ายครับกรรมการดรนาคินรีบแยกเลยครับ
ครับมนเทียนเปิดเกมหาครับ จันนากระชากยับซ้ายหาช่องเข้าทำเหมือนกัน
นะครับจันนาพยายามจะคล้องแต่ว่าภาคใหม่ของมนเทียนเนี่ยแกมีเข่านะครับ
นี่แหละครับประสบการณ์เรียกว่ามีมาเรื่อยๆครับมนเทียนชกบูชกบุญเป็นครับ จากมวยไม่เอาเข่าในตอนนี้กลายเป็นมวยเข่าอาชีพไปแล้วครับมนเทียนสิทธิ์มนชัย
เอาละครับสับเลยครับโอ้โหแม่โดนศอกของมนเทียนจังๆเนี่ย โอ้เจ็บหรือเปล่าครับหรือว่าเจ็บศอกแทนเนี่ยนะมนเทียนจันนาก็ไม่มีอาการเลยครับ
โอ้ ถ้าเป็นคนอื่นนี้อาจจะมีสีหน้าเยเกครับแต่นี่คือจันนาครับคุณจริง สีหน้าท่าทางนี่เรียกว่าเดาไม่ถูกครับจันนา
กดเอาไว้ครับ
ลูกนี้จันนานี้ไม่แตกซะด้วยครับหนังเหนียวใช้ได้ครับ
ฮุกซ้ายจากมนเทียนถีบด้วยซ้ายอีกทีแล้วจิ้มลำตัวครับ
นี่ครับโดนล้วงลำตัวแล้วจันนาพยักหน้าให้ครับท้าทายเข้าไปหาก่อนมนเทียนกระแทกยับซ้ายเติมหมัดขวามาเอาละครับได้มาสองหมัด
แม่สไตล์แบบนี้เนี่ย บอกว่าบางทีเนี่ยคนต่อยเนี่ยก็ท้อไปเองได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้นั้นเจ็บปวดหรือเปล่าครับ
นี่ครับเหมือนต่อยไม้นะครับต่อยจันนา ไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นครับเอาจันนาเอาคืนทันทีขึ้นมาเสียบซ้ายเข้าไปครับจันนาดันได้มาเป็นชุดใหญ่ๆครับจากนักชกชาวกัมพูชาครับ
ต้องรีบรวบเอาไว้ก่อนครับทางด้านมนเทียน โอ้โหนี่ครับเจอจันนาเฉิดฉายครับโชว์แสนยานุภาพครับเอาละครับขวางไว้แทงซ้ายอีกทีแทงซ้ายอีกดอกมนเทียนพยายามสวนด้วยศอกครับ
ครับจันนาดันสู้ครับมนเทียนขวางเอาไว้จันนาก็เดินเกมเข้าหาต่อจังหวะยังไม่เปิดครับจันนา
โอ้ไล่เลยครับจันนาแล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
The Champion Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เป็นคู่ที่กระพริบตาไม่ได้นะครับเพราะว่า เป็นคู่ที่คู่ในฝันในหนึ่งคู่แล้วหลายๆคนที่ชื่นชอบครับ ไม่ว่าจะเป็นมนเทียนสิทธิ์มนชัยหรือว่าจันนาครับ ดูจังหวะภาพช้าชัดๆกันอีกครั้งศอกขวา เฉยครับโดนศอกเข้าไปเต็มๆครับทางด้านจันนา ไม่มีอาการครับ และหลังจากนั้นก็พยายามจะเร่งเครื่องเข้าไปชุดใหญ่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมยกที่สองตามต่อครับ
มาลุยกันต่อครับยกที่สองครับความมันยังรออยู่ข้างบนเวทีมนเทียนชิงไปก็หาจันนาถีบซ้ายแล้วล็อกบนสู้ครับ
เอาละครับขวางแทงเลยครับ
นี่ครับ
แต่จันนาใช้วงในเนี่ยแกขวางหน้าไว้ก่อนครับทำให้มนเทียนเนี่ยมองทัศนวิสัยมีปัญหาครับ
เอาละครับใช้มุดซ้ายไปขวาจันนาล็อกในมามนเทียนเสียบซ้ายไปมาแล้วครับลูกนักหนักๆจากนักชกชาวจังหวัดราชบุรีครับเด้งเข้าขวาก่อนจากอีกแหมลูกนี้ทำได้งดงามครับมนเทียน
เอาละครับขวางไว้จันนาโดนมนเทียนเสียบครับ ไม่สนเหมือนกันครับมนเทียน ตามสไตล์อยู่แล้วครับกดมาดันออก ถีบด้วยซ้ายอีกทีแม่มนเทียนพยายามจะเข้าในครับ
นี่ครับจันนาดูว่าตอนนี้เครื่องเริ่มจัดร้อนนะครับ ล็อกในมนเทียนก็ยังตีไม่ได้มนเทียนจับในเสียบซ้ายเข้าไป มาแล้วครับเริ่มมีความหนักมาสู้กับมนเทียน
นี่ครับ ตีเข้ามาอีกที โอ้ยังครับยังหยุดไม่ได้ครับเกม
นี่ครับวิต่างมาต่างตรงหมัดนะเอ้ายกนี้อู้มนเทียนโดนหมัดครับจุกครับโดนลำตัวหนักๆครับไปทนไม่ไหวครับมนเทียน
โอ้โห นี่ครับลงไปดิ้นเลยครับ กรรมการนับหกครับ เจ็ดลุกไม่ลุกแปด โอ้จุกจริงๆครับเก้า สิบปิดเกมเลยครับพยายามจะลุกตอนสุดท้ายแล้วมันไม่ทันแล้วครับ โอ้โห Chan na ครับ แกร่งเหลือเกินฮะ ตุ๊บเดียวเท่านั้นครับ โอ้จังหวะไม่ได้เกร็งหน้าท้องกันด้านมนเทียน
ก็ไม่รู้จะเก่งตอนไหนครับมาตลอดมาทีๆแล้วเกินครับ Chan na สุดท้ายไม่รอดครับมนเทียน
นี่ครับครอสเข้ามาครับแล้วล้วงอีกทีโอ้ยหมัดขวานะมาก่อนครับ ดูนะครับอีกจังหวะหนึ่งจิ้มขวาแล้วล้วงซ้ายโอ้โห จุกครับ นี่ฮะช็อตนี้ครับแล้วครอสซ้ายเข้ามาเนี่ยเต็มเต็มลิ้นปี่เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่หน้ารออยู่แล้วครับคู่เอกนำรายการของ The Champion มวยไทยตัดเชือกทางอมรินทร์ทีวี พลเอกกับเพชรทวีครับตอนนี้ไปบนเวทีครับ
What a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
And now, ladies and gentlemen, after two rounds of action, we have a winner by way of knockout is Blue Corner.